สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีค่ะน้องเกดน้องกาย
อ่าตอนนี้นะคะ
แล้วก็น้องเกณฑ์นะคะ น้องเกณฑ์หลับอยู่อ่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนกันเหรอคะ
ใช่ เราอยู่กันที่หน้าร้าน Winterclothing and ไอ อุ่นค่ะ
มาทำอะไรกันเหรอคะเขาเป็นอะไรเนี่ย
วันนี้ คือต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปเที่ยวฮอกไกโดในอีกประมาณสองอาทิตย์ข้างหน้า
อ๋อฮอกไกโดก็หนาวสิคะ
ใช่ ซึ่งช่วงที่เราไปคือแบบหิมะตกแล้วเราจะไป้เล่นสกีกัน
โอ อู้
โอ้
ยังไงก็หนาวมาก
โหแค่นี้ไปเล่นสกีแล้วใช่ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเลยต้องมาเตรียมหาอุปกรณ์กันหนาวทั้งหมดในวันนี้เพื่อให้ทุกคนใช่
อ๋อชุดกันหนาว อ๋อ
รวมถึงเจ้าเบบี้เกรน
แล้วจะมาซื้อเหรอคะ
ไม่ค่ะ เรามาเช่าค่ะ
อ๋อทำไมต้องเช่าด้วยเนาะ
นะเพราะฉะนั้น เออเดี๋ยวเราเข้าไปบอกข้างในร้านดีกว่าเนาะนะคะ แต่ตอนนี้เราเข้าไปดูก่อนดีกว่าว่า ข้างในมีอะไรยังไงใช่นะคะแล้วก็
มีแบบอะไรบ้างยังไงเนาะมีอะไรให้เช่าบ้าง แล้วดีดียังไง
ก็
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไป เบบี้เกนก็ไปด้วยเนี่ยเบบี้เกนไปหนาวหนาว อ่า ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ
วันนี้อาจจะแบบว่า
ร้าน Winter Clothing นะคะอ่า
ใช่
ก็เขามีช่องทางหลายทางทั้ง Facebook เว็บไซต์นะคะ หรือว่าคุยกับเขาใน ไลน์ ก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะ ต่างจังหวัดเขาก็ส่งเหมือนกัน
ถูกต้องแต่ทาง
ต้องบอกว่าร้านนี้เราเคยมาใช้ยังคะ
เคยมาแล้วหลายรอบด้วย
อ๋อมันดียังไงเขาดียังไงอ่าเรื่องก่อนจะ
ดีอย่างหนึ่ง
เรื่องของไออุ่นกับ Winterclothing ก่อนเขาเขาเป็นอะไรยังไงเล่าให้ฟัง
คือเขาเป็นร้านเช่าชุดกันหนาว
ค่ะ
แบรนด์เนม
อ๋อ แบรนด์เนมแบรนด์อะไรบ้างคะ
นะคะเป็นแบรนด์ก็ไม่ว่าจะเป็นโคลัมเบีย
นี่นี่นี่โคลัมเบียนะฮะ
The North Face
The North Face นะฮะ
โคลัมเบีย The North Face นะคะ
นี่ นี่นะฮะ ก็จะมีแบบ
แล้วก็ถ้าอย่างแฟชั่นก็เป็น Esprit อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Zara
แบรนด์แบบชั้นนำ นะ เอสพี โอ้อันนี้เรารู้จักหมดเลยนะฮะ
ถูกต้อง
ซึ่งอันนี้เป็นเนี่ยเนี่ยอย่างมีมีดันรองทงรองเท้านะฮะรองจงรองจรนะฮะ
ถุงเท้าถุงมือ
เออมีคือเขาเชี่ยวชาญเรื่องของอุปกรณ์ในการป้องกันหนาวใช่ไหมครับกาย
ต้องค่ะ
กายเคยมาร้านนี้นี่
ใช่
ใช่ไหมแต่ก่อนตอนนั้นไปทริปไหนเนาะรัสเซีย ใช่ป่ะไม่ใช่รัสเซีย
ใช่
รัสเซียเราก็ไป
ใช่
อ๋อเหรอเป็นไงหนาวไหมตอนนั้น
โอ้ยหนาวมาก
หนาวยังกันไม่อยู่เลย
หนาวมากแต่ว่ากันอยู่ไหม
ติดลบยี่สิบเจ็ด
ไม่อยู่
กันไม่อยู่
อยู่ อยู่ คือตอนนั้นอะคือมันหนาวมากลบยี่สิบเจ็ดองศา
<laughs> ฮะ อ๋อ
ซึ่งที่กายพูดว่ากันไม่อยู่เพราะว่ามันหนาวสถานมากจริงๆนะคะ
ข่าวสถานมากจริงๆอะขั้วโลกฮะ
แต่จริงๆคือมันเอาอยู่แหละเพราะแม่แอนใส่ดูรู้แต่น้องอาจจะรู้สึกแบบหนาวมากพิเศษกว่าทริปอื่นๆเป็นปกติ
<laughs> อ่ะคืออันนี้ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกเสื้อกันหนาวของ North Face กับกับพวกโคลัมเบียเนี่ยเป็นอันดับแรกๆอะต้นๆนะ
ใช่
ต้นๆของของชุดกันหนาวแล้วดังนั้นนี่ เรียกว่าเราได้อุปกรณ์ที่ ไปป้องกันอย่างดี เอ๊ะแต่ว่าพวกนี้เราก็ซื้อเองได้นี่ทำไมเราต้องไม่มาเช่าด้วยฮะ
ใช่ โอ้ยป้าแพงมากตัวหนึ่งเป็นหมื่น
ซื้อ เหรอ
แล้วป๊าป๊าอยากใส่ไหมซื้อมาสมมติลงทุนตัวเดียวหมื่นหนึ่งใส่มันไปเนี่ยสามที่ห้าที่คนจำได้
เด็กร้องไห้อยากกลับบ้าน
<laughs> อ่าน้องเกดอุ้มก่อนนะยังไงนะถ้าเราซื้อมันจะแพงใช่ไหม
แพง
อ๋อ
แล้วคือ ถามว่าซื้อก็ซื้อได้แหละ
พอซื้อซื้อพอซื้อแพงเราก็ต้องใส่
ใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็ทุกทริปก็จะสีชมพูแป่นแหลนแป่นแหลนแป่นแหลนอย่างเงี้ยคนก็จำได้
บ่อยๆหลายๆครั้งอ๋อ อ๋อเราก็จะมี เราก็จะได้ภาพเดิมๆใช่ไหมเราก็ซื้อได้ไม่หลายไม่ไม่หลายตัวด้วย
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ความหลากหลาย ไปเที่ยวหลายที่ได้แบบอะไรที่แบบชุดใหม่ๆ
อา
ไม่ซ้ำอะไรประมาณนี้นะเราก็มาเช่าเอาอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วราคาเขาก็ไม่ได้แพงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าเราเช่าก็จะดีกว่าเพราะว่าการที่เราเช่าเราจะได้เปลี่ยนชุดใหม่ทุกทริป
ถูก แล้วเราซื้อเนี่ยมันไม่ใช่จบแค่นั้นนะ
อ๋อ
เราต้องเอาไปซักแห้ง
ยังไงคะ
อบแห้งให้เขาทำความสะอาดอีกซักแห้งครั้งหนึ่งแพงมาก
อ๋อค่าใช้จ่ายก็มีอีกสิ อ๋อ
ตัวหนึ่งเป็นเกือบพันอะไร
ใช่อย่างพวกรองเท้าบางคู่นะครับสองหมื่นนะคือมันกันน้ำมันกันอะไรหลายอย่างดังนั้นน่ะ
ใช่มันอุ่น มันอุ่นจริงอย่างเงี้ย
มันแพง
ลบติดลบสามสิบสองเนี่ยเอาอยู่สบายสบายแต่ว่าเราเที่ยวกลับมาเราก็ต้องมาดูแลรักษา
เออ เออๆเอาอยู่เอาอยู่นะครับ อืม แต่ว่าบางบางอันนะครับเขาก็จะมีขายด้วยนี่นี่มีเสื้อแบบสเวตเตอร์ขายนะครับ
ใช่ ก็เป็นตัวในอะไรประมาณ
อ่าหรือว่าบางทีเนี่ยไม่ได้หนาวจัดก็มีแบบเขาเรียกอะไร soft ๆไปที่ฮ่องกงเงี้ยไม่ได้หนาวมากแต่ว่าเขาก็มีแบรนด์เนมใครอยากจะใส่แฟชั่น
ก็จะมีคือไม่ได้บอกว่ามีแบรนด์เนมอย่างโคลัมเบีย The North Face อย่างเดียวนะแบรนด์แบบที่เป็นแฟชั่นเกาหลีก็มีอะไรเงี้ย
อา
เป็นแบรนด์ของไออุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อไออุ่นนะครับเห็นมี Esprit มีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอะเดี๋ยววันนี้เรามาเลือกชุดกันดีกว่า Baby Gen Baby Gen จะไปเที่ยวฮอกไกโดเลยเหรอ
ใช
สอง่เดือนกว่าๆเนี่ยนะไปฮอกไกโดแล้วนะฮะไปลุยหิมะทีนี้
เลย
ของเด็กเล็กเขามีไหมฮะ
นี่
นี่นี่นี่
เนี่ย
ไม่ต้องร้องไห้นะได้ทุกคนวันนี้ก็ได้โอ้มีชุดแบบ
แต่อันนี้เป็นไซส์สามถึงหกเดือน
เป็นเป็นชุดหมีอ่ะ
ใช่
เอาร้องไห้แล้วอยากใส่อ่ะลูกเออมีเขาแบบว่ามีถุงมือไหม
มีเป็นอย่างนี้ค่ะใส่พับอย่างนี้ก็คือปิดเป็นถุงมือกันลมเข้าได้เลย
เขาพับเป็นแบบพับเหรอฮะอ๋อ อ๋อเบบี้เกนใจเย็นๆนะ <laughs> ใจเย็นๆนะเข้าใจไหม
คือต้องบอกว่าเสื้อเขา
อ้าวร้องไห้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวคุยต่อ
ชุดกันหนาวของเด็ก
อ๋อมีชุดกันหนาวกับเด็กหลายวัยด้วยตั้งแต่นี่น้องเกรซน้องกายมีไหม
หลายวัยเลยนะคะ วัย
มีใช่ไหมโอ้นี่ใส่แล้วเหรอฮะ
แต่หนูยัง
โอ
อันนี้เป็นขน้ห่านค่ะ
ไม่รู้ว่าของหนูคืออันไหน
โอ้อันนี้อะไรนะ
อันนี้เป็นขนห่าน
แล้วก็เขาจะมีเป็นอย่างนี้
ขนห่าน เออ
เขาบอกว่าขนห่านนี่คือเป็น
ใครจะเสื้ออะไรก็ตามนะขนห่านแต่นี่เสื้อพญาหงส์ฮะ
ขนเป็ด
ขนเป็ดอะไรหรอก
นี่นี่นี่
<coughs> นี่พญาหงส์ฮะสีแดง
เป็ดกาบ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 
ปีนี้เราเป็นแชมป์นะฮะแน่นอน
นี่
สบายนี่ด้วยฮะนี่นี่นี่เราพญาหงส์นะพวกนี้ใส่ห่านไปก่อนเรา
อือหือ เดินท่าอะไรเนี่ยลูก อ่า ของน้องกายวันนี้เราเลือกของอะไรนะ The North Face นะ
นะแอน
ไม่รู้อะ
คะ อะไรคะป๊าป๊า
ป๊าป๊า
คือวันนี้จะบอกว่า
ป๊าหลังๆเนี่ยสีเจ็บมากๆป๊าจะไม่กล้าใส่เยอะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเบื่อ
เดี๋ยวเธอเธอเดี๋ยวต้องบอกก่อนชมก่อนว่า ของเขาแน่นขึ้นทุกครั้งที่เรามาเลยค่ะ
ใช่ แน่นสุด
วันนี้คือต้องบอกว่า แอบบอกเลย ใช้คำว่าร้านรกเลย เพราะว่า
ๆอืม
คน
ของเยอะอ่ะมี
รอคิวมาเอาของเยอะมากนะคะ
คือมีของให้เลือกเยอะพอสมควรแต่ว่าแนะนำนะฮะคือลูกค้าเขาเยอะจริงๆเห็นเสื้อเยอะอย่างเงี้ยต้องมาล่วงหน้าบ่อยๆเพราะว่า
คือบางทีมันมีติดจอง
ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยก่อนจะเดินทางนะฮะต้องมาอย่างน้อย สองถึงสาม อาทิตย์เพราะว่าไม่งั้นเวลาที่เราเดินทางเสื้อที่ให้เลือกจะเหลือน้อยลงเพราะว่า
จริงๆ ใช่ ถูกต้องค่ะ คือเหลือน้อยลง
อืม
มันก็จะไม่มีตัวเลือก บางทีเราไม่เห็นเขาเอาไปออกทริปอยู่
ใช่
เราก็จะมิสความสวยงามตรงนั้นไปนะคะ
อ่าก็ไม่เห็นนะหรือว่าต้องต้องเช็คกับร้านทางทางทางเว็บไซต์กับทางไลน์คุยกับเขาอีกทีหนึ่ง
เอาเป็นว่าอะไรรู้ป่ะ
อะไรคะ
จองทริปเมื่อไหร่ รีบพุ่งตัวมาจองเลยใช่
เออ รีบพุ่งตัวมาเช่าก่อนเนาะ นะ อุปกรณ์อะไรมันจะได้มีให้เลือกเยอะ เจ๊เป็นไงได้ยังคะที่หนูเลือก
เอยมันมีตัวนี้อันหนึ่ง
ฮะ ตัวนี้อันหนึ่งเหรอคะ
กับอันนี้นุ่ม
อันนี้นุ่มอันนี้สีชมพูนะน้องกายน้องกายชอบสีอะไรอึดอัดมากเพราะนี่ยังไม่ได้ถึงเมืองนอกไงลูก
ตัวหนูชอบอันนั้นอึดอัดมาก
ไม่ถึงเมืองนอกไงมันอุ่นมาก
ฮะ อ่ามันอุ่นมาก
นี่วันนี้เลย
ไหนแหวกดูข้างในสิ ขอดูข้างในหน่อย
อ่า เป็นไงอันนี้
ข้างในเป็นเป็นผ้า
อ๋อ
ผ้า เป็นผ้าปลีก
อ๋อถอดออก
อ๋อโอเคอุ่นไหมล่ะเวลาใส่อ่ะอุ่นไหมอุ่นไหม
อย่างนี้ค่ะ
เอออบอ้าว
อบอ้าว
คืออุ่นมากค่ะ
อุ่นมากอ่าเวลาเราไปเมืองหนาวๆเนาะเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมี
ใส่
เสื้อแบบอย่างนี้แหละให้ให้อุ่นไม่งั้นน่ะหนาวเจี๊ยบเลย
ใช่
แอนได้แล้วนะคะ ชุดนี้ของซาร่า ตัวใหม่เอี่ยมเลยค่ะ มือหนึ่งยังไม่มีใครได้ใช้ เขาแบบว่าของเพิ่งมานะคะ สวยงามมาก ช่วงนี้เราก็จะแบบว่าปรับไซส์นิดนึง เพราะว่า
หวนคืน
เราตัวอ้วนเพิ่งคลอดลูกมาได้สองเดือนกว่านะคะ ตอนนี้เราใส่เป็นไซส์ L เนาะ ก็สวยดีเนาะนี่ ชุดนะคะ เป็นโอเวอร์โค้ทตัวยาวอะไรประมาณนี้ กันอุ่นได้ถึงติดลบเลย คือ คือต้องบอกว่าร้านนี้นะ เช่าเสื้อกันหนาวอะดูง่ายมากว่าชุดไหนเหมาะกับอากาศช่วงไหน เพราะว่าในรายละเอียดเว็บไซต์เมื่อเมื่อวานแม่แอนเข้าไปดู คือเขาจะมีบอกเลยว่าเหมาะกับอากาศแบบเลขตัวเดียว ศูนย์ถึงสิบ องศา หรือเหมาะกับอากาศแบบติดลบอะไรประมาณนี้ เราก็สามารถเลือกให้เหมาะกับสถานที่ที่เราจะไปได้นะคะ ตอนนี้แม่แอนว่าแม่แอนได้ชุดนี้แล้วล่ะ สวยงามดีนะคะ เดี๋ยวไปรอดู ตอนนี้น้องเกดกำลังลองกางเกงสกีอยู่ หลวมเอวมันปรับได้ค่ะ ดูแค่ไหน เป็นไง ใส่ได้ยัง
ใส่ได้แล้วค่ะ ปรับเอวสุด
พอดีใช่ไหม คือดูความยาวเป็นหลัก อันเนี้ยกางเกงตัวนี้นะคะ ก็จะใส่เล่นสกีแบบว่าได้ยาวๆเลย เวลาใส่เนี่ยต้องทำไง ใส่รองจอนข้างในเนาะ แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ทับอะไรเงี้ย เป็นตัวนอก
มัน มันจะเป็น
กายเล่นสกีไหม
ของอะไรฮะ
ซาร่า
ซาร่ายาแก้ปวดเหรอคะซาร่าไม่ใช่ฮะอ๋อ
ตัวนี้ ไม่ใช่ ตัวนี้ยังไม่เคยมีใครใส่นะคะ
เหรอคะ
มาใหม่ มือหนึ่งคนแรก
โอ้มือหนึ่งคนแรกเลยเหรอคะ
สวยไหม
ก็สวยดีนะคะแต่แต่นางแอบอ้วนไปนิดนึงนะ
คือสีมันดูแบบ จริงๆ เดี๋ยว ตอนนี้เราลองไซส์ M ไซส์ L อยู่เดี๋ยวแม่แอนว่าจะลองไซส์
อ๋อ
M ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เลือกไซส์
แต่ว่าต้องบอกเลยว่ามันต้องเผื่อชุดข้างในด้วยบางทีอะตอนนี้นางแบบไปแปลงร่างมาเป็นไซส์
ใช่
M ค่ะ
เราไปลองไซส์ M
เออดีกว่านะรู้สึกว่าดีกว่า
มันดูแบบ
ดูไม่พอง
ไม่ปกลก
เออเพราะตอนแรกกลัวกลมอยู่แล้วถ้าใส่ตัวใหญ่ๆยิ่งกลมใหญ่ฮะเดี๋ยวกลิ้งลงภูเขาก็นึกว่าสโนว์บอล
เป็นไง ร้อน <laughs> ร้อนแปลว่าอยู่ที่ฮอกไกโดจะอุ่นมากลูกเข้าใจไหม
<laughs>
<laughs> ไหนมาดูกันนี่ใส่กี่ตัว เราใส่หันมาใส่โคลัมเบียตัวหนึ่งนะคะ
สองตัว
อันนี้อ่ะเป็น ตัวที่
North Face อีกตัวหนึ่ง
เล่นสกีได้นะ แล้วก็มีเอาตัวขนเป็ดไปอีกตัวหนึ่งให้แบบอุ่นๆ
ขนห่านไม่ใช่เหรอ
เออเออขนห่านเนี่ย The North Face สีตัวแรกที่เราใส่เนาะนะคะ เอาไว้เผื่อแบบ
ถอดออกเดี๋ยวนี้
ไปเดินข้างนอก แต่เขาบอกว่าตอนเล่นสกีอ่ะ มันจะร้อน เหงื่อจะออก เดี๋ยวเราลองไปดูหน้างานแล้วกันเนาะ สรุปเอาตัวนี้นะครับ
อืมก็ได้
เอส หันมาดูสิคะ สีหวานจังเลยอ่ะ สวยมากเลย อันนี้เป็นขนเป็ดหรือขนห่านคะ ขนห่าน โอ้ย สีนี้แบบใช่เกรซเลยนะเนี่ย
แล้วคือวันนี้ประเด็นคือใส่
อ่าฮะ เอาตัวนี้ไปไหม เอาไปสองตัว สลับกันใส่ เพราะอันนั้นมันจะดูแบบแมนไปนิดนึงเนาะ เนาะ อันนี้ก็จะดูแบบแหววๆหน่อย เผื่อแบบสองสไตล์
เธอแบบเดินเล่นในเมืองหนาว
หรอ มาว่าในเมืองก็หนาว สวยสวย ใส่แล้วแบบผู้หญิงผู้หญิง โอเคค่ะ คือต้องบอกว่าลูกค้าเขาเยอะมากเลยค่ะ ดูแบบว่าคนแน่นไปหมดเลย
ให้แกไปซ่อน แกไปซ่อน
โอ้ รองเท้าก็พร้อม นี่สับขาหลอกป๊าอย่าเวอร์ <laughs> อย่าเวอร์
คือเราไปเล่นสกีเนี่ยนะคะ บางทีมันลุยหิมะหรือเดินบนหิมะเนี่ย ที่มันมีจังหวะที่เราเปียกค่ะ เพราะว่าหิมะมันละลายบ้างหรืออะไรเงี้ย ถ้าถ้าเป็นแบบ
รองเท้าธรรมดาลื่นหัวแตกเลย
รองเท้าธรรมดามันก็จะไม่ดีเนาะ มันก็จะเย็นด้วย
นะ
อันนี้การความ การความหนาวได้ด้วยนะทำให้
ใช่ค่ะ คือพวกรองเท้าพวกนี้เขาอุ่นถึงแบบ
คือจะบอกว่าถ้าใครเคยไปเมืองหนาวเนี่ยนะคะ ถ้าเท้าเราเย็นเนี่ยนะ แปลว่าเราสูญเสียความอบอุ่นขั้นสุดท้ายของเราแล้ว
ใช่
มันก็จะทรมานทรมานแล้ว งั้นความอบอุ่นในรองตะเรานี่สำคัญ ชุดของน้องเกรซนะคะ นี่รองเท้าได้ถึงรองเท้าเลยนะ ของน้องกายอะ
ใช่
โอ้โห ของแม่แอนนะคะ ตอนนี้เราก็ไปพร้อมลุยหิมะที่
ซัปโปโรฮอกไกโด
ฮอกไกโดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นพร้อมไหม
มา พร้อม
พร้อมนะ
มาหาหง
โอเค <laughs> อ่ะ ก็ใครสนใจนะคะ ที่จะมีชุดสวยๆในการถ่ายไปเที่ยวนะ ใส่ไปเที่ยว
ใช่ค่ะ
นะคะ โดยไม่ต้องไปลงทุนซื้อเอง แล้วก็ทำซ้ำหลายๆครั้ง
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องซักด้วยค่ะเพราะว่าไอ้ราคาเช่าเนี่ยรวมราคาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
เออเนาะก็มาเช่าเขาได้เปลี่ยนทุกทริป อ่า ได้เปลี่ยนทุกทริปด้วยค่ะ สวยงาม ถ่ายรูปก็ไม่จำเจนะฮะ อ่ะ มากันได้ที่ Winter Clothing นะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง
ขึ้นคอนแทคให้ข้างล่างนะคะ โอเค อ่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะ อ่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย